สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้นะครับเป็นเกมทายคำปริศนาจากภาพทั้งหมดมี 30 ข้อ 30 คะแนน คลิปนี้มี ranking ให้เทียบคะแนนเหมือนเดิมเลยนะครับ ต้องพูดคำตอบออกมาก่อนที่เวลาจะหมดถึงจะนับเป็น 1 คะแนน พร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยครับ ข้อที่ 1 มี 2 พยางค์ครับ จากภาพนะครับ ลองเดาดูนะครับว่าสื่อถึงคำว่าอะไร ตอบ ผ้านวม ข้อที่ 2 มี 3 พยางค์ครับ ตอบ เลือดกบปาก ข้อที่ 3 มี 2 พยางค์ครับ ตอบ ภารโรง ข้อที่ 4 มี 2 พยางค์ครับ ตอบ หม้อไฟ ข้อที่ 5 มี 3 พยางค์นะครับ ตอบ หมูกระทะ ข้อที่ 6 มี 3 พยางค์ครับ ตอบ กุญแจบ้าน ข้อที่ 7 มี 2 พยางค์ครับ ตอบ ยักคิ้ว ข้อที่ 8 มี 3 พยางค์ครับ ตอบ ลิงชิงบอล ข้อที่ 9 มี 3 พยางค์ครับ ตอบ รถสามล้อ ข้อที่ 10 มี 4 พยางค์ครับ คำตอบก็คือ กรรไกรตัดเล็บ ข้อที่ 11 มี 3 พยางค์ครับ ตอบ พัสดุ ข้อที่ 12 มี2พยางค์ครับ ตอบ ลิ้นไก่ ข้อที่ 13 มี2พยางค์ครับ ตอบ ถุงมือ ข้อที่ 14 มี2พยางค์ครับ ตอบ ตุ้มหู ข้อต่อไปนะครับ ข้อที่ 15 มี3พยางค์นะครับ ตอบ พระอาทิตย์ ข้อที่ 16 มี2พยางค์ครับ ตอบ สวนสัตว์ ข้อที่ 17 มี4พยางค์ครับ ตอบ กล้องโทรทัศน์ ข้อที่ 18 มี4พยางค์นะครับ ตอบ สิงโตทะเล ข้อที่ 19 มี3พยางค์ครับ ตอบ เรือดำน้ำ ข้อที่ 20 มี2พยางค์ครับ ตอบ แพนเค้ก ข้อที่ 21 มี3พยางค์ครับ ตอบ รถโดยสาร ข้อที่ 22 มี3พยางค์ครับ ตอบ เสือภูเขา ข้อที่ 23 มี 4 พยางค์นะครับ ตอบ รองเท้าผ้าใบ ข้อที่ 24 มี 2 พยางค์ครับ ตอบ กล้วยไม้ ข้อที่ 25 มี 4 พยางค์นะครับ ตอบ กบเหลาดินสอ ข้อที่ 26 มี 2 พยางค์ครับ ตอบ ม้านั่ง ข้อที่ 27 มี 3 พยางค์ครับ ตอบ ภรรยา ข้อที่ 28 มี 2 พยางค์ครับ ตอบ ฟันคุด ข้อที่ 29 มี 4 พยางค์นะครับ ตอบ ปากกาน้ำเงิน ข้อต่อไปข้อสุดท้ายแล้วนะครับ ข้อที่ 30 มี 2 พยางค์ครับ ตอบ ตาลาย ครบแล้วนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ได้กันกี่คะแนน เทียบคะแนนในแรงกิ้งแล้วแชร์ลงในคอมเมนต์ให้ดูหน่อยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ร่วมสนุก แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ